ถ้ามีใครคนหนึ่งบอกว่ามาจากอนาคตคุณจะเชื่อไหม หลักฐานลึกลับที่โลกยังไม่อธิบายได้ ชายปริศนาที่รู้อนาคตก่อนมันจะเกิดขึ้นจริง เขาคือคนบ้านักหลอกลวงหรือจริงๆแล้วคือผู้เดินทางข้ามเวลา เรื่องจริงที่ช็อกโลกพร้อมหลักฐานที่จะทำให้คุณขณะลุก อย่ากระพริบตาเพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นอาจเปลี่ยนความคิดเรื่องเวลาไปตลอดชีวิต คืนหนึ่งที่เงียบสงัด สายลมหนาวพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ แสงจันทร์สาดส่องทะลุหน้าต่างกระจกเก่า ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องใต้ดิน ใจเขาเต้นแรงอย่างไม่ปกติ กลิ่นอับชื้นของฝุ่นและเหล็กเก่าเข้าจมูก เขาถือแฟ้มเอกสารเก่าที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายและจดหมาย เอกสารเหล่านี้ดูเก่าแก่แต่บางส่วนถูกเขียนด้วยหมึกที่ยังสดใส สายตาของเขาไล่ดูภาพถ่ายที่แสดงเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ ภาพของคนที่เหมือนเขาในยุคที่เขาไม่เคยไปมาก่อน เสื้อผ้าท่าทางและสถานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กต๊อกอย่างต่อเนื่อง เขารู้สึกเหมือนเวลาในห้องนี้เดินผิดปกติ เหมือนถูกดึงเข้าไปในวงจรที่ไม่มีทางหลุดพ้น อยู่ดีๆ ภาพหนึ่งในแฟ้มดึงดูดสายตาเขามากที่สุด เป็นภาพถ่ายชายคนหนึ่งใส่ชุดสมัยเก่า ใบหน้าคล้ายกับเขาอย่างน่าประหลาด แต่ในมือของชายคนนั้น ถือวัตถุแปลกประหลาดที่ดูเหมือนเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขาสัมผัสเอกสารอย่างระมัดระวัง แล้วสายตาก็จับจ้องไปยังข้อความที่เขียนด้วยลายมือที่ดูเร่งรีบ ข้อความนั้นกล่าวถึงการเดินทางข้ามเวลา การทดลองที่ล้มเหลว และการหายตัวไปอย่างลึกลับของนักวิทยาศาสตร์ผู้หนึ่ง จู่ๆ ประตูห้องใต้ดินเปิดออกเองอย่างช้าๆ ลมเย็นพัดเข้ามาในห้อง ไฟสว่างสลัวสลัวกระพริบไม่หยุด เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ข้างหลัง เขาหันกลับไปช้าๆ แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงแค่เงายาวทอดลงบนผนัง เงานั้นดูเหมือนคนที่เขาเห็นในภาพถ่าย หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงขึ้น ทั้งความกลัวและความอยากรู้ปะปนกัน เขาเข้าใจว่าตัวเองกำลังอยู่ในจุดที่เล่าเรื่องจริงและความลึกลับมาบรรจบกัน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหู เหมือนคำเตือน หรือคำเชื้อเชิญให้เขาเดินหน้าต่อ เขาเดินเข้าไปยังมุมหนึ่งของห้อง พบกับกล่องไม้เก่าแก่ที่ถูกล็อกแน่นหนา แต่เมื่อเขาลองเปิด พบกับเครื่องมือที่ประกอบจากโลหะและแก้ว อุปกรณ์ที่ดูเหมือนเครื่องเดินทางข้ามเวลาจริงๆ แสงประหลาดเริ่มส่องจากเครื่องมือ สร้างวงแหวนของแสงสีฟ้าอ่อนล้อมรอบเขา ความรู้สึกเหมือนเวลากำลังถูกบิดเบือน เขาได้ยินเสียงทุ้มต่ำที่กระซิบในใจ พร้อมหรือยัง เขาก้าวขาไปข้างหน้า ยอมรับความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ร่างกายของเขารู้สึกหนักขึ้นเหมือนถูกแรงดึงดูด แสงสีฟ้าอ่อนค่อยๆแผ่ขยายทั่วห้องใต้ดิน เสียงนาฬิกาเริ่มเร่งจังหวะเร็วขึ้นเป็นจังหวะสั่นสะเทือนในอก ลมหายใจของเขาขาดห้วงในชั่วพริบตา รอบตัวเริ่มพร่ามัว ภาพของอดีตและอนาคตผสมผสานกันเป็นภาพซ้อนทับ เขาเห็นภาพตัวเองในหลายยุคสมัย ในชุดต่าง หาหะ ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย แต่ทั้งหมดนั้นคือเขา เสียงหวีดหวิวของเครื่องมือดังขึ้นเป็นจังหวะ เหมือนเวลากำลังถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง หาหะ แต่ในความมืดมิดนั้น เขากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่าง เหมือนมีใครบางคนรอรับเขาอยู่ในอีกมิติหนึ่ง ทันใดนั้น เขาพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถนนสายเก่าที่คุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยผู้คนในชุดสมัยก่อน บ้านเรือนไม้และรถลากผ่านไปมา กลิ่นของดินและควันไฟทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ยุคอดีต เขาหันไปมองมือของตัวเอง พบว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่สายตาในกระจกตรงหน้ากลับสะท้อนภาพของชายคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ลึกลงไปในดวงตานั้นมีความรู้สึกเจ็บปวดและความหวัง เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ เขาหันกลับมาอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงแต่รอยเท้าที่เพิ่งก่อตัวขึ้นบนพื้นฝุ่น หัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะนิ่งเฉย เขารู้สึกเหมือนมีสายตาแอบมองเขาอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในมิตินี้ เขาพยายามหาคำตอบ แต่คำถามยิ่งมากขึ้นทุกวินาที ทำไมเขาถึงถูกดึงมาที่นี่ ใครส่งเครื่องมือนี้ให้เขา และเขาจะกลับบ้านได้หรือไม่ แสงสีฟ้ากลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้สว่างกว่าครั้งก่อน มันล้อมรอบเขาอีกครั้ง พาเขากลับสู่ห้องใต้ดินเดิม แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มีข้อความลึกลับปรากฏบนผนัง เขียนด้วยหมึกเรืองแสง คำว่าเวลาคือของขวัญและคำสาป เขายืนตัวแข็ง รู้สึกถึงความหนักอึ้งในจิตใจ และเสียงกระซิบสุดท้ายที่ดังก้องในหู เวลาจะเลือกผู้ที่คู่ควร และผู้ที่กล้าพอจะเผชิญหน้า เขารู้ว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล และเรื่องราวนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ชายหนุ่มยืนมองข้อความเรืองแสงบนผนังนั้น จิตใจเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดกลัว แต่ในความมืดนั้นมีความมุ่งมั่นที่เริ่มก่อตัวขึ้น เขาต้องค้นหาความจริงให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรข้างหน้า เสียงลมหายใจเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีใครกำลังพูดกับเขาแต่ก็ไร้ตัวตน การเดินทางข้ามเวลานั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เสียงนั้นดังก้องในหัวใจของเขา มันคือบททดสอบของความกล้าและความรู้สึก เขาเดินไปที่โต๊ะเก่าๆมุมหนึ่งของห้อง พบกับหนังสือบันทึกปกหนังเก่า เปิดอ่านหน้าแรก บันทึกเล่าถึงชายผู้สร้างเครื่องมือนี้ นักวิทยาศาสตร์ที่พยายามท้าทายขีดจำกัดของธรรมชาติ และเรื่องราวของการหายตัวลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ ภาพถ่ายที่แนบมากับบันทึกนั้น เป็นภาพของชายคนนั้นกับครอบครัว แต่สายตาของเขาเหมือนถูกจับจ้องจากอีกมิติหนึ่ง ราวกับว่าเขาเองก็ถูกจับอยู่ในกับดักเวลา จู หาหะ แสงวาบขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้เขาเห็นภาพอนาคตของตัวเอง ในโลกที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่คนในนั้นกลับดูเหงาและโดดเดี่ยว เสียงในหัวเตือนเขาว่า เวลาคือของขวัญแต่ก็เป็นกับดัก เลือกทางเดินอย่างระวัง ชายหนุ่มตัดสินใจใช้เครื่องมืออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่เพียงแค่เดินทางไปในอดีตหรืออนาคต แต่เขาเลือกที่จะค้นหาเส้นทางที่จะเชื่อมโยงทุกมิติให้เป็นหนึ่งเดียว ร่างของเขาเริ่มสั่นไหว ภาพรอบตัวค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป และเขาเข้าใจว่า ไม่ใช่แค่ตัวเขาที่ถูกดึงเข้าไปในโลกของเวลา แต่ยังมีใครอีกหลายคนที่หลงอยู่ในวงจรนี้ เขาต้องช่วยพวกเขา และช่วยตัวเอง ก่อนที่เวลาจะทำลายทุกอย่าง เสียงนาฬิกาแขวนผนังค่อยๆหยุดลง แต่หัวใจเขายังเต้นอย่างไม่หยุดยั้ง การเดินทางของเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และเส้นทางที่รอเขาอยู่ข้างหน้านั้น เต็มไปด้วยความลึกลับและความหวาดกลัวที่เกินกว่าจะคาดคิด แสงสีฟ้าค่อยๆจางลงอย่างช้า หาหะ แต่ความรู้สึกหนักอึ้งและความกังวลยังคงติดตรึงในใจชายหนุ่ม เขารู้ดีว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่เขาเพิ่งสัมผัสนั้นคือความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเรื่องเล่าในนิยาย เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากบันไดไม้เก่า หาหะ เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เห็นคือชายแก่คนหนึ่งในชุดคลุมยาวสีดำ ใบหน้าปกคลุมด้วยเงามืด ดวงตาส่องประกายแวววาวเหมือนมีความรู้ที่ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ ชายแก่คนนั้นก้าวเข้ามาในห้อง และพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เจ้าได้สัมผัสความลับของเวลาที่คนธรรมดาไม่ควรรู้ แต่ทุกอย่างมีราคา และเจ้าจะต้องเลือก เลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติ หรือเลือกที่จะเป็นผู้พิทักษ์เวลา ผู้ที่ปกป้องเส้นทางแห่งอดีตปัจจุบันและอนาคต ชายหนุ่มรู้สึกว่าหัวใจของเขาหนักอึ้งกว่าเดิม แต่ในเวลาเดียวกันก็เต็มไปด้วยความกล้า ผมไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เขาตอบเสียงนิ่งมั่น ชายแก่ยิ้มบาง หาหะ ถ้าเช่นนั้นการเดินทางของเจ้าจะยากขึ้น เพราะเจ้าจะไม่ได้เดินทางเพียงลำพังอีกต่อไป ทันใดนั้น แสงสีฟ้าสว่างจ้าขึ้นอีกครั้ง และทั้งสองถูกดูดเข้าไปในวงแหวนของแสง พวกเขาหายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อชายหนุ่มลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาพบตัวเองอยู่กลางเมืองในยุคอนาคต ตึกสูงระฟ้าและเทคโนโลยีที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ในสายตาของผู้คนที่ผ่านไปมา มีความเหงาและความเศร้าซ่อนอยู่ เขารู้ว่าภารกิจของเขายังไม่จบ และเขาต้องค้นหาคำตอบให้ได้ เพื่อปกป้องโลกทั้งสามยุคสมัย อดีตปัจจุบันและอนาคต เสียงลมพัดผ่านย่านเมืองสูง และเสียงกระซิบจากอดีตยังคงก้องกังวานในใจ เวลาจะเป็นผู้พิพากษา และเจ้าจะเป็นผู้เลือกเส้นทางของมัน ชายหนุ่มก้าวเดินอย่างระมัดระวังท่ามกลางความทันสมัยของเมืองในอนาคต แสงไฟนีออนส่องสว่างทั่วทั้งถนน เสียงยวดยานบินทะยานผ่านฟ้าเหนือหัว แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกหนักใจที่สุดคือความเงียบงันในหัวใจของผู้คนที่เดินผ่านไปมา เขาเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งร้องไห้บนมุมถนน ใครบางคนเดินผ่านไปโดยไม่สนใจ เหมือนโลกนี้ลืมที่จะดูแลความรู้สึกของกันและกัน ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงดูดให้เข้าไปใกล้เด็กคนนั้น มือของเขาแตะต้องไหล่เด็ก และภาพความทรงจำหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว ภาพของครอบครัวที่เขาเคยมี เสียงหัวเราะ น้ำตา และความรักที่แท้จริง เขารับรู้ได้ว่าภารกิจของเขาไม่ได้มีแค่การเดินทางข้ามเวลา แต่ยังเป็นการรักษาความหวังและความรัก เพื่อให้โลกนี้ไม่สูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด จู่ หาหะ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋าเสื้อของเขา เขาหยิบมันขึ้นมาดู หน้าจอแสดงข้อความลึกลับ เวลาของเจ้ากำลังหมดลง เจ้าต้องตัดสินใจในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เขาเดินเร่งฝีเท้าไปยังสถานที่ที่ได้รับแจ้ง เป็นอาคารสูงสุดของเมืองที่มีรูปทรงประหลาด ดูเหมือนเป็นศูนย์กลางของการควบคุมเวลา เมื่อเขาเข้าไปข้างใน พบกับห้องควบคุมที่เต็มไปด้วยแผงควบคุมและหน้าจอที่แสดงภาพจากหลายยุคสมัย ชายแก่คนเดิมที่เจอในห้องใต้ดินยืนรออยู่แล้ว เวลาของเจ้ามาถึงแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เจ้าจะเลือกอย่างไร ที่จะเป็นผู้พิทักษ์เวลาหรือจะปล่อยให้เวลาพังทลาย ชายหนุ่มมองไปรอบ หาหะ รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง และความกล้าหาญที่เพิ่มขึ้นในใจ ผมพร้อมแล้ว เขาตอบด้วยเสียงหนักแน่น ทันใดนั้น แสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง และเขาก็ถูกพาเข้าสู่การเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อปกป้องอดีตปัจจุบันและอนาคต และเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของเวลา ความเงียบในห้องนั้นสั่นสะเทือนด้วยพลังของการเริ่มต้นใหม่ และชายหนุ่มก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ไม่มีวันจบสิ้น แสงสว่างค่อยๆจางลง แต่บรรยากาศในห้องควบคุมยังคงเต็มไปด้วยความรู้สึกหนักแน่นและลึกลับ ชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางแผงควบคุมและหน้าจอมากมาย ภาพของอดีตปัจจุบันและอนาคตพุ่งทะยานวงเวียนอยู่รอบตัวเขา เสียงเครื่องจักรเบาๆดังต่อเนื่อง เหมือนกับหัวใจของจักรวาลที่เต้นอย่างไม่มีวันหยุดพัก เขารับรู้ได้ถึงความสำคัญของหน้าที่นี้ เป็นบทบาทที่ไม่ได้มีใครเคยขอ แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อรักษาสมดุลแห่งเวลา ทันใดนั้นหน้าจอหนึ่งสว่างขึ้น แสดงภาพของหญิงสาวคนหนึ่งในยุคอดีต ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเธอส่งข้อความบางอย่างถึงเขา แม้ว่าจะอยู่ในมิติที่ต่างกัน เขาเอื้อมมือไปแตะหน้าจอ และภาพเปลี่ยนเป็นบันทึกวิดีโอสั้น หาหะ หญิงสาวพูดด้วยเสียงสั่นเครือ โปรดช่วยฉัน ฉันติดอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ควรอยู่ ถ้าไม่มีใครช่วย ทุกอย่างจะสูญสลาย ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง รู้สึกถึงความเร่งด่วนที่แท้จริง เวลาของเธอและเวลาของโลกทั้งใบขึ้นอยู่กับเขา เขาหันไปมองชายแก่ที่ยืนอยู่ข้างหลัง ผู้ซึ่งนิ่งเงียบแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความหวังและความกังวล นี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดของเจ้า ชายแก่พูดเสียงแผ่ว เวลาจะทดสอบทั้งจิตใจและวิญญาณของเจ้า เจ้าไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับอดีตและอนาคต แต่ยังต้องเผชิญกับความจริงที่อาจทำลายทุกอย่างที่เจ้ารัก ชายหนุ่มรับรู้ถึงแรงกดดันอย่างมหาศาล แต่ในความมืดมิดนั้น เขาก็พบกับประกายแสงแห่งความหวัง และความเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตัวเอง เขาก้าวเข้าไปยังจอแสดงภาพอีกครั้ง พร้อมใจแน่วแน่ที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรม และเพื่อปกป้องเส้นทางแห่งเวลา ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม แสงสีฟ้าสดใสสาดส่องทั่วห้องควบคุม ส่งสัญญาณการเริ่มต้นของภารกิจที่ไม่มีวันลืม และชายหนุ่มก็ตั้งใจเต็มที่ที่จะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ของตัวเอง ในบทบาทของนักเดินทางข้ามเวลาผู้กล้าหาญ ความมืดค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงเสียงของการเดินหน้าต่อไป ในโลกที่เวลาไม่มีที่สิ้นสุด และเรื่องราวที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เสียงเครื่องจักรในห้องควบคุมค่อยๆเบาลง แต่ความรู้สึกในใจชายหนุ่มกลับเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เขายืนมองภาพบนจอที่แสดงเหตุการณ์หลากหลายยุคสมัย ผู้คนเดินผ่านในยุคอดีตใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน ภาพของเมืองอนาคตที่สูงระฟ้าแต่แฝงไว้ด้วยความโดดเดี่ยวและเปล่าเปลี่ยว เขารู้ดีว่าความสมดุลของเวลาถูกคุกคาม การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในอดีตอาจส่งผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ในอนาคต แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการตัดสินใจว่า จะรักษาความจริงไว้หรือเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของใครบางคน ในขณะที่เขาคิดอยู่ จอภาพอีกจอหนึ่งสว่างขึ้น แสดงภาพชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนเขาอย่างน่าประหลาด ชายคนนั้นยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ดวงตาของเขาเปล่งประกายแห่งความเจ็บปวดและความหวังผสมกัน เสียงในหัวชายหนุ่มดังขึ้นอีกครั้ง นี่คืออนาคตของเจ้า ถ้าเจ้าไม่เลือกทางเดินที่ถูกต้อง ทุกสิ่งจะพังทลายลง ชายหนุ่มยืนตัวแข็ง รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล แต่ในใจกลับเกิดประกายของความกล้าหาญ เขาต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้อนาคตนั้นกลายเป็นความจริง เขายกมือไปแตะที่หน้าจอ แล้วทันใดนั้น เขาถูกดึงเข้าสู่ภาพ เหมือนถูกพาไปในอีกมิติหนึ่ง เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความสับสน ทุกอย่างรอบตัวดูผิดแปลก ท้องฟ้าสีส้มอ่อนล้อมรอบเมืองที่พังทลาย เสียงลมพัดผ่านซากตึกเก่า หาหะ เขารู้ว่าที่นี่คืออนาคตที่ถูกเตือน และเขาต้องหาทางกลับ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ก้าวเดินไปทีละก้าว แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความมุ่งมั่น เขาเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากจะรับมือ และเริ่มเข้าใจว่า การเดินทางข้ามเวลานั้นไม่ใช่แค่เรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของหัวใจและจิตวิญญาณ เสียงกระซิบในใจยังคงก้องกังวาน เลือกอย่างชาญฉลาด เวลาจะเป็นทั้งผู้พิพากษาและผู้ให้รางวัล ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับความหวังและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรม เพื่อเขียนบทใหม่ของชีวิต และเพื่อปกป้องโลกทั้งสามยุคสมัยจากการล่มสลาย เรื่องราวของเขายังไม่จบ แต่การเดินทางของนักเดินทางข้ามเวลาผู้กล้าหาญได้เริ่มต้นแล้ว ในโลกที่เวลาคือความลับที่รอการค้นพบ และอนาคตที่เขาต้องกำหนดด้วยมือของตัวเอง แสงอาทิตย์สีส้มอ่อนค่อยๆสาดส่องผ่านซากอาคารที่ถูกทำลาย ชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของอนาคตที่รกร้าง ทุกก้าวที่เขาเดินผ่านเต็มไปด้วยความรู้สึกหนักแน่นและตั้งใจ เขารู้ว่าทุกการตัดสินใจจะส่งผลต่อเส้นทางแห่งเวลาอย่างลึกซึ้ง เสียงลมหายใจของเขาดังชัดเจนในความเงียบ เขารวบรวมความกล้าหาญ ก้าวเดินเข้าไปในอาคารที่เหลือเพียงโครงสร้างเหล็กผุกร่อน ภายในนั้นมีแสงสลัวๆของหน้าจอที่ยังคงเปิดอยู่ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทำให้โลกล่มสลาย ชายหนุ่มจ้องมองข้อมูลอย่างละเอียด เห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตที่ถูกบิดเบือน ผู้คนที่เคยมีชีวิตความสุข ต้องเผชิญกับความวุ่นวายและความสูญเสีย เขารู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นจากความเจ็บปวดที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทันใดนั้น เสียงเครื่องจักรเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเสียงเตือนภัยที่ส่งสัญญาณถึงโอกาสสุดท้าย เขาต้องรีบตัดสินใจ จะยอมรับชะตากรรมนี้หรือจะเปลี่ยนแปลงมัน เขาปิดตาลงชั่วขณะ นึกถึงใบหน้าของคนที่เขารัก ภาพความทรงจำในวัยเด็ก เสียงหัวเราะและน้ำตาที่เคยแชร์กัน นั่นคือแรงผลักดันให้เขาไม่ยอมแพ้ เมื่อเปิดตาขึ้น เขาตั้งใจเลือกทางเดินใหม่ เส้นทางที่ไม่เคยมีใครกล้าเดินมาก่อน ใช้เครื่องมือข้ามเวลาอย่างระมัดระวัง เพื่อแก้ไขความผิดพลาดในอดีต และสร้างอนาคตใหม่ที่สดใสขึ้น แสงสีฟ้าส่องแสงเรืองรองขึ้นอีกครั้ง พาเขากลับไปยังอดีต ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลง เขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะยากลำบาก แต่เขาก็พร้อมจะเผชิญหน้า เพื่อปกป้องทุกสิ่งที่เขารักและเชื่อมั่น เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ในฤดูใบไม้ผลิ กลิ่นของดอกไม้และดินเปียกโชยมา โลกในอดีตที่สดใสและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ชายหนุ่มมีกำลังใจยิ่งขึ้น เขาก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับความหวังใหม่ในใจ และภารกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเวลา เพื่อให้โลกได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความรักและความจริงใจ เรื่องราวของนักเดินทางข้ามเวลายังคงดำเนินต่อไป ในโลกที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง และเขาก็ยังคงยืนหยัด เป็นผู้พิทักษ์แห่งเวลา ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรม และเชื่อมั่นในพลังของหัวใจมนุษย์ แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านผืนฟ้า ชายหนุ่มยืนอยู่บนเนินเขาเขียวขจี สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ ทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูมีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ใจของเขายังเต็มไปด้วยความคิดและคำถาม เขานึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา การพบกับชายแก่ในห้องควบคุม การเห็นภาพของอนาคตที่พังทลาย และเสียงเตือนในหัวใจที่ไม่เคยหยุดพัก เวลาคือของขวัญและบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ เขาย้ำกับตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การเดินทางข้ามเวลา แต่เป็นการเลือกทางเดินที่ถูกต้องในทุกก้าวย่าง ชายหนุ่มก้มลงหยิบหินก้อนเล็ก หาหะ สัมผัสพื้นผิวหยาบกร้าน รู้สึกถึงพลังของโลกใบนี้ที่ยังคงยืนหยัดแม้ผ่านกาลเวลา เขาตระหนักว่าอนาคตที่สดใสไม่ได้มาง่าย หาหะ แต่ต้องแลกมาด้วยความเสียสละและความกล้าหาญ เสียงนาฬิกาในใจดังขึ้นอีกครั้ง เตือนเขาว่าการเดินทางยังไม่จบ แต่มีบทใหม่รอให้เขาเขียนขึ้น บทที่เต็มไปด้วยความหวังความรัก และความเข้าใจในความซับซ้อนของเวลา เขาหันหลังให้กับท้องฟ้าสีคราม และมองไปยังเส้นทางที่ทอดยาวอยู่เบื้องหน้า พร้อมกับความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในทุกก้าวย่าง ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ชายหนุ่มเดินลงจากเนินเขา พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งความหวัง และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของโลกใบนี้ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้เลือกเส้นทางของตัวเอง เรื่องราวของนักเดินทางข้ามเวลายังคงดำเนินต่อไป ในโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความมหัศจรรย์ และเขาก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญกับทุกความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และความเชื่อมั่นในพลังแห่งเวลาและมนุษยชาติ ชายหนุ่มหยุดยืนกลางทุ่งกว้าง มองไปยังเส้นขอบฟ้าที่แสงแดดค่อยๆลับตา เขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การข้ามผ่านกาลเวลา แต่เป็นบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้เขารู้จักความรักความหวังและความกล้าหาญ ในใจเขาเต็มไปด้วยความสงบและความมั่นใจ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอดีตปัจจุบันหรืออนาคต มนุษย์ยังคงมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมด้วยมือของตัวเอง เขาหันหลังจากทุ่งกว้าง เดินกลับไปสู่เส้นทางแห่งชีวิต พร้อมกับความรู้ว่าเส้นทางข้างหน้านั้นยังไม่แน่นอน แต่เขาพร้อมที่จะเผชิญทุกความท้าทายด้วยหัวใจที่กล้าหาญ แสงอาทิตย์สาดส่องสว่างทั่วโลก เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ และเรื่องราวของนักเดินทางข้ามเวลาคนนี้ ก็ได้จบลงด้วยความหวัง และความเชื่อมั่นว่าเวลา จะยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด